同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับเราชื่ออายนะคะ คุณครูปิยวันตาคำแสงนะคะเนาะกับนักเรียนชั้นม สอง นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะจากคาบที่แล้วนะคะ เราขึ้นเกี่ยวกับเรื่องบทที่สี่ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องเวลาใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือเราจะมาเข้าสู่นะคะคำศัพท์แล้วก็เนื้อหานะคะในบทเรียนกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ บทที่สี่นะคะ แล้วก็หน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบเอ็ด นะคะ โอเคค่ะ เด็กๆสามารถดูในหนังสือสัมผัสภาษาจีนนะคะ เล่มที่สองประกอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คำแรกนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยนะคะ请问นะคะ ขอถามว่านะคะ现在นะคะ ตอนนี้几นะคะกี่点นะคะโมง分นะคะ นาที不客气นะคะ ไม่ต้องเกรงใจ 半นะคะ ครึ่ง ต่อไป刻นะคะ สิบห้านาที 差นะคะ ขาดไป纽约นะคะ 纽约นะคะ นิวยอร์กนะคะ上午นะคะ上午นะคะ ช่วงเช้า 曼谷นะคะ กรุงเทพนะคะ晚上นะคะ ตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์นะคะ ในหนังสือเรียนของเรียนหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปเราไปต่อกันเลยนะคะ ในบทสนทนานะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ สี่สิบ นะคะ มาดูรูปแรกกันเลยค่ะ มีผู้ชายสองคนคุยกันนะคะ คนหนึ่งพูดว่า请问现在几点นะคะ请问นะคะ แปลว่าอะไรคะ ขอถามใช่ไหมคะ ขอถามหน่อยครับนะคะ现在几点นะคะ แปลว่า ตอนนี้นะคะ กี่โมงนะคะ เขาบอกว่า现在两点五分现在两点五分两点五分แปลว่าอะไรคะ ถ้าเอ่อภาษาไทยก็จะเป็น สิบสี่นาฬิกาถูกไหมคะ ห้านาที เนาะ แต่ถ้าเป็นภาษาจีนก็ เออก็คือ อ่า เรา ถ้าเราจะอยากรู้ว่ามันช่วงเวลาไหนจริงๆ เราก็คือต้องใส่ช่วงเวลาด้านหน้าด้วย อันนี้เขาไม่ได้ใส่นะ ก็คือ สองโมงสิบ สองโมงห้านาทีนะคะเนาะ ต่อไปตรงนี้ค่ะ谢谢นะคะ แปลว่าอะไรคะ ขอบคุณนะคะเนาะ คนนี้บอกว่า不客气นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ โอเคนะคะ นี่คือบทสนทนาแรกนะคะ ต่อไปบทสนทนาที่สองก็คือ เขาถามเหมือนเดิมเลย请问现在几点请问ก็คือขอถาม ตอนนี้กี่โมงแล้วครับนะคะ เขาบอกว่า现在两点半现在现在两点半ตรงนี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือ สองโมงครึ่งนะคะ ก็คือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะคะ เขาก็บอกว่า谢谢ขอบคุณ不客气ไม่เป็นไร ต่อไปค่ะมาดูข้อที่สามที่สี่ที่ห้าเนาะบทสนทนาที่สาม สี่ ห้านะคะเขาก็ถามเหมือนเดิมเลยนะคะ请问现在几点นะคะขอถามหน่อยตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ现在三点一刻นะคะ三点一刻ก็คือสามโมงนะคะเนาะสิบห้านาทีนะคะถ้าภาษาไทยก็คือสิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีเนาะคราวนี้เขาเลยบอกว่า谢谢นะคะอืมอย่างที่เรียนสังเกตดูทุกทุกเอ่อเขาเรียกว่าทุกบทสนทนาจะมีคำถามนี้ก็คือ请问现在几点นะคะถ้าเวลาเราถามเอ่อเวลากับผู้อื่นเราก็ถามว่า请问现在几点นะคะแล้วเขาก็จะตอบว่า现在นะคะกี่โมงเขาก็ตอบมาจุดจุด点จุดจุด分นะคะเป็นต้นนะคะเนาะต่อไปค่ะรูปที่สี่我不知道现在几点我不知道现在几点知道แปลว่ารู้ค่ะ不知道แปลว่าไม่ทำไมคะไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะฉันไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงนะคะกี่โมงคนนี้เขาบอกว่า现在差一刻四点现在差一刻四点差แปลว่าขาดอีกอีก刻กี่นาทีคะขาดอีกสิบห้านาทีใช่ไหมจะสี่โมงนะคะดังนั้นจะเป็นกี่โมงคะขาดอีกสิบห้านาทีจะสี่โมงก็คือสามโมงสี่สิบห้านาทีถูกไหมคะขาดอีกสิบห้านาทีจะสี่โมงแต่ยังไม่สี่โมงไงขาดอีกนะคะเป็นต้นอ่าเด็กๆในบทสนทนานี้ให้เรารู้ว่าถ้าเราจะถามเวลาเราก็จะถามว่า请问现在几点นะคะแล้วเวลาเราบอกเขาเราก็บอกว่า现在几点几分ก็บอกไปนะคะอันนี้คือการถามเวลาเนาะโอเคค่ะต่อไปเราจะไปต่อกันคือกิจกรรมการอ่านนะคะในหนังสือเรียนหน้าที่สี่สิบเอ็ดนะคะว่าในเนื้อเรื่องเขาพูดอะไรบ้างนะคะข้อแรกกันอ่ามาดูประโยคแรกนะคะ我在北京我在北京อ่าฉัน我แปลว่าฉันใช่ไหมฉันอยู่ที่ไหนคะ北京ปักกิ่งนะคะ北京现在是晚上九点นะคะ北京现在是晚上九点นะคะเขาบอกว่าเอ่อ北京现在ก็คือปักกิ่งนะคะตอนนี้นะคะคือ晚上ตอนไหนคะตอนเย็นใช่ไหมคะเก้าโมงตอนเก้าโมงตอนเย็นคือไอเข็มสั้นชี้เลขเก้ากี่โมงคะจะเป็นกี่ทุ่มก็จะเป็นสามทุ่มใช่ไหมยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถูกไหมคะอ่าต่อไป我哥哥在泰国我哥哥哥哥คือใครคะคือพี่ชายใช่ไหมพี่ชายของใครของฉันอยู่ที่ไหนคะไทกัวประเทศไทยนะคะ พี่ชายอยู่ที่ประเทศไทย那现在是晚上八点那ก็คือที่นั่นนะคะ ที่นั่น现在ก็คือตอนนี้ถูกไหมคะ ที่นั่นอะตอนนี้是คือเวลา晚上八点ก็คือตอนเย็นแปดโมงแปดโมงเย็นคือเท่าไหร่คะ ก็คือสองทุ่มนั่นเองนะคะสองทุ่มนั่นเอง อันนี้แปดโมงนะแปดโมงเย็นก็คือสองทุ่มถูกไหมคะ ต่อไปคราวนี้เขาบอกว่า我爸爸在美国爸爸ก็คือพ่อพ่อของฉันเนี่ยอยู่ที่ที่ไหนคะ美国อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ纽约ก็คือนิวยอร์กนะคะ อยู่ที่เมืองนิวยอร์กนะคะ สหรัฐอเมริกานะคะ纽约现在是上午八点นะคะ ที่นิวยอร์กนะคะ ตอนนี้คือเวลา上午ตอนไหนคะ ตอนสายใช่ไหมแปดโมงนั่นคือก็คือแปดโมงเช้านั่นเองอ่านะคะ ก็คืออันนี้ก็คือกิจกรรมการอ่านนะคะ ในการบอกเวลานะคะ เด็กๆอย่าลืมไปอ่านนะคะ ให้เราช่วยฟังนะคะ แล้วก็อัดเสียงส่งให้เราชื่อนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมไปทบทวนแบบฝึกบทสนทนาแล้วก็กิจกรรมการอ่านนะคะ โอเคค่ะ同学们再见ค่ะ。